สี่ความเสี่ยงที่หลายๆครอบครัวอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความเสี่ยงที่หนึ่งคืออายุสั้นเกินไป หรือจากไปก่อนวัยอันควร ความเสี่ยงที่สองก็คืออายุยืนเกินไปนะอายุยืนเกินไป อันความเสี่ยงที่สามก็คือมีปัญหาสุขภาพทุพพลภาพไม่สามารถหารายได้ให้กับครอบครัวได้นะคะอันที่สี่ก็คือมีสภาวะเผชิญกับปัญหาโรคร้ายแรงค่ะทุกคน ในฐานะที่ป้าแพทเป็นคนเกษียณนะเข้าใจสภาวะคนที่อายุยืน อายุยืนแล้วอยู่ในวัยที่เกษียณนะคะหนึ่งรายได้ลดลง สองปัญหาสุขภาพเริ่มเกิดขึ้นนะคะแต่นี้เราเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ไว้หรือยังนะคะทุกคน แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ตอนนี้นะคะป้าแพทมีแผนประกันชีวิตที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่จะวางแผนไว้เกษียณนะคะ เราเข้าใจดีนะคะว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การวางแผนที่มั่นคงตั้งแต่วันนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณไม่ควรมองข้าม ด้วยประกันชีวิตที่คุ้มครองยาวจนถึง เก้าสิบเก้า ปี คุณจะมีหลักประกันที่พร้อมจะดูแลคุณและครอบครัวของคุณในทุกสถานการณ์ เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ คุณก็จะมั่นใจได้ว่าคุณมีเงินก้อนสำรองไว้ให้กับครอบครัว แล้วก็เพิ่มความอุ่นใจด้วยกับสัญญาเพิ่มเติมต่างๆ ไม่ว่าจะประกันโรคร้ายนะ ประกันอุบัติเหตุนะคะ ชดเชยรายวันอะไรต่างๆนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้คุณและคนที่คุณรักก้าวข้ามสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยความอุ่นใจค่ะ จ่ายเบี้ยประกันเบาๆคุ้มครองตลอดชีพนะคะ ชำระเบี้ย ยี่สิบเอ็ด ปี คุ้มครองตลอดชีพจน เก้าสิบเก้า ปีเลยทีเดียว ครบกำหนดสัญญารับเงิน ครบกำหนดสัญญา ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถทำสัญญาเพิ่มเติมได้ตามที่หลักเกณฑ์ของบริษัทกำหนดนะ โอ้ ลดหย่อนภาษีได้ถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว รับประกันตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีถึง เจ็ดสิบ ปีเลยนะคะ เงินเอาประกันต่ำสุด สองแสน บาทนะคะ สูงสุดไม่กำหนดนะคะ ทำได้ไม่จำกัดเลย ประกันชีวิตฉบับแรกป้าแพทขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Ocean Life Smart Protect เก้าสิบเก้าทับยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ตัวอย่างผลประโยชน์และความคุ้มครองนะคะ ป้าแพทขอขอเล่าให้ฟังนะคะ อย่างเช่น นายโอเชียนนะคะ รับราชการเป็นข้าราชการอายุ สามสิบ ปีนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัว มีภรรยาและลูกสาววัยเรียน มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ดูแลรายรับและรายจ่ายของครอบครัวนะคะรวมถึงด้านธุรกิจส่วนตัวด้วย นายโอเชียนเนี่ยมีมีลูกสาวสองคนนะคะเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เป็นข้าราชการด้วยนะคะ รวมถึงธุรกิจส่วนตัวด้วยนายโอเชียนมีความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนในชีวิตนะคะจึงเริ่มมองหาวิธีที่จะสร้างความมั่นคงและปกป้องอนาคตของคนที่เขารักนายโอเชียนจึงตัดสินใจทำประกันแบบ Ocean Life Smart Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบเอ็ด จำนวนเงินเอาประกัน หนึ่งล้านบาทนะคะหนึ่งล้านบาทนะคะ ที่จะมอบความคุ้มครองชีวิต เป็นหลักนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าประกันหลักนะคะประกันหลักนะคะและยังสามารถเพิ่มเติมความคุ้มครองทางด้านสุขภาพ เช่นโรคร้ายแรงชดเชยรายวันหรืออุบัติเหตุ และที่สำคัญยังนำเบี้ยประกันไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะคะ สิ่งนี้ทำให้นายโอเชียนมั่นใจได้ว่า หากวันใดวันหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝันประกันนี้จะเป็นเกราะคุ้มครองความมั่นคงให้กับคนที่เขารักได้ ตกเฉลี่ย เบี้ยประกันปีละ สองหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ บาทนะคะกับทุนประกันหนึ่งล้านบาทนะคะถ้าลองหารสิบสองเดือนดูนะคะก็ตกประมาณเดือนละ สองพัน กว่าบาทนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด บาทเองนะคะอันนี้ถือว่า คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะกับทุนประกันหนึ่งล้านบาทนะคะ เมื่อครบสัญญาก็รับหนึ่งล้านบาทนะคะแต่เมื่อจากไปในระหว่างปี และในระหว่างกรมสัญญากรมธรรม์ก็รับหนึ่งล้านบาทนะคะ เราลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราเก็บเงินเดือนปีละ ปีละ สองหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ บาท จะเป็นกี่ปีถึงจะมีเงินหนึ่งล้านบาทนะคะ ป้าแพทย์คิดคำนวณไปแล้วต้องใช้เวลาถึงสี่สิบเอ็ดปีเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าทำประกันแบบ Ocean Ocean Life Smart Protect ตัวนี้นะคะ เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ นะคะ เก้าสิบเก้าทับยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะชำระเบี้ยแค่ยี่สิบเอ็ดปีคุ้มครองไปเก้าสิบเก้าปีแต่เรามีเงิน รองถุงไว้แล้ว <laughs> อุ่นใจไว้แล้วหนึ่งล้านบาทนะคะไม่ต้องรอให้ถึง ไม่ต้องรอเก็บเงินจนถึงสี่สิบเอ็ดปีนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นคุ้มสุดคุ้มนะคะตกรายเดือนก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ สองพัน กว่าบาทกับเงิน ที่คุ้มครองเราจนถึง ตั้งหนึ่งล้านบาทนะคะคิดว่าคุ้มนะคะคิดว่าคุ้ม ถ้าหากสนใจนะคะถ้าหากสนใจอยากจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะก็ทักหาป้าแพทย์ได้นะคะป้าแพทย์ประกันมันดีค่ะสวัสดีค่ะ